สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้อยู่เค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Situationship นะคะ คลิป Situationship เนี่ย มันจะเป็นการสับไพ่เนาะตัดออกมาครึ่งนึง แล้วก็อ่านเป็นเรื่องราวเหมือนเดิม มาดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของใครประมาณไหนนะคะ เค้กใช้ไพ่สำรับ Retro Impression นะคะ เพิ่งได้มาเลยนะคะ แบบสั่งแล้วก็รอนานมากๆนะคะ เพิ่งมาถึงน้องเพิ่งมาถึงก็ มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า วันนี้เนี่ยเรื่องราวที่ไพ่จะเล่าเนี่ยเป็นเรื่องราวของใครนะคะ เริ่มเลยนะ ตัวคุณมีความสุขกับชีวิตมากๆเลยนะคะ ในช่วงนี้แฮปปี้กับเพื่อนกับตัวเองออกไปเฉลิมฉลองกินหมูกระทะอะไรว่าไปนะคะ คุณแฮปปี้มาก กับชีวิตที่เป็นอยู่ตอนนี้และที่สำคัญคือคุณมีเพื่อนดี อันนี้ต้องหันไปขอบคุณเพื่อนคุณแล้วนะเพื่อนสนิทนะเออก็คุณมีเพื่อนดีนะคะ ดังนั้นน่ะก็เลยเหมือนกับพากันไปในทิศทางที่ดี อ่าเพื่อนก็ดีกับคุณสนับสนุนชีวิตคุณให้มันเดินทางไปในทิศทางที่ มันดีต่อทั้งตัวคุณเองและหัวใจคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในขณะที่ตัวเขาอ่ะ มีอีกหลาย ๆ เรื่องมีอีกหลาย ๆ ปัญหาในชีวิตเลยที่ยังเคลียร์ไม่ได้ จบไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ เป็นคน indecisive เป็นไปได้สูงว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีดาวจันทร์นะคะ มิถุนตุลกุม นะคะ หรือว่า หรือว่ากันนะคะดาวจันทร์นะ มิถุนตุลกุมกันนะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เขาอะรู้ตัวนะว่าเฮ้ยถ้าปล่อยให้มันช้าไปกว่านี้ชีวิตเขาอะต้องพังต้องยุ่งเหยิงแน่เลย เขาต้องรีบแก้ปัญหาที่มันมีอยู่ที่มันเป็นอยู่ ซึ่งในที่นี้เราโฟกัสไปที่เรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ ดังนั้น energy เขาเนี่ยขึ้นมาเกี่ยวข้องกับคุณเนี่ยเป็นไปได้สูงว่า เขาอะ อยากจะเคลียร์ใจกับคุณ อยากจะพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้น พูดถึงความรู้สึกที่เขามี ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกดี ความรู้สึกอยากขอโทษ ความรู้สึกไม่ดีก็ตามเนี่ย อยากพูด อยากเคลียร์ใจกับคุณ เพื่อที่จะให้หัวมันโล่ง จะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่น เพราะเรื่องของคุณ มันกวนใจเขามานานพอสมควรนะคะ เป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาต้องพูดแหละ เขาต้องพูด ต้องอธิบาย ต้อง ต้องบอกให้คุณรู้อะไรประมาณเนี้ย ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เอาจริงนะ คุณยัง ยังรู้สึกอยู่เลยว่า เวลาคุณมาดูคลิปเนี้ย ตอนที่คุณดูอยู่เนี่ย คุณรู้สึกว่า คนนี้ใครอ่ะ คุณเค้กกำลังพูดถึงใคร แฟนเก่าเหรอ คนคุยเก่าเหรอ คนไหนวะ อะไรอย่างเงี้ย คือคุณรู้สึกว่า คุณลืมไปแล้วว่า energy เนี้ยคือ energy ใคร ความหมายคือ คุณอาจจะมีคนที่คุณสงสัยแล้วว่า เออ ใช่เขาหรือเปล่า ใช่คนที่เลิกคุยล่าสุดไหม หรือแฟนเก่าคนไหน หรือ คือคุณรู้สึกว่า คนไหนวะ เขาเหรอ คนนี้เหรอ เป็นไปได้เหรอ คนคนนั้นเหรอ จะคิดจะติดต่อกลับมาเพื่อคุยกับเรา มันเป็นไปได้เหรอ ที่คนเก่าๆจะทักมาแล้วแบบพูดเรื่องขอโทษ พูดเรื่อง เฮ้ย ปัญหาวันนั้นน่ะเธอเราอยากจะเคลียร์อย่างเงี้ย คือคุณรู้สึกว่า อืม เป็นไปได้ยากมากเลยอะ แบบ อืม รู้สึกแบบ ไม่น่าจะใช่นะ คนนั้นเหรอ อย่างเงี้ยค่ะ เป็น เป็นความรู้สึกแบบเหมือนลืมไปแล้ว ในขณะที่ตัวคุณน่ะ หลงเขารักเขา อยากจะสร้างครอบครัว หรือมีแฟนเป็นตัวเป็นตน มีแฟนจริงจัง เขากลับบอกหรือพูดกับคุณว่า ไม่ เขายังไม่อยากมีแฟน ไม่ เขายังลืมคนรักเก่าไม่ได้ ซึ่งทำให้คุณรู้สึกว่ามันเจ็บเนาะ เราคุยกันมาขนาดเนี้ย แต่เธอมาบอกเราว่าเธอลืมแฟนเก่าไม่ได้ อย่างเงี้ย คือมันทำให้คุณน่ะรู้สึกทั้งผิดหวังแล้วก็เสียใจนะคะ กับคำพูดของเขา เขาน่าจะพูดอยู่แค่สองเรื่องอะ คือหนึ่งเขายังไม่อยากมีแฟน กับสองเขายังรักคนเก่าอยู่ เขาน่าจะบอกคุณแบบนี้ ผ่านการกระทำหรือคำพูด มันทำให้คุณเจ็บ เพราะอะไร เพราะคุณมองว่าเขาเป็นเนื้อคู่คุณ คุณรักเขา คุณชอบเขา คุณจริงใจกับเขา คุณมองว่าเขาเองก็น่าจะมีใจให้กับคุณเหมือนกัน แต่ทำไมพอถึงเวลาที่ต้องพูดถึงพูดแบบนี้ อืม แล้วพอเขาพูดไปแล้ว เขาก็มาเหมือนกับนึกขึ้นได้ทีหลังว่าไม่น่าพูดอย่างนั้นเลย เพราะหลังจากที่เขาพูดอ่ะ คุณเสียใจมาก และคุณน่ะเงียบหายไปจากเขา คุณเงียบหายไป อยู่กับความเจ็บปวด ความชอกช้ำ ความรู้สึกที่ว่า เออ ที่ผ่านมาเขาไม่เคยรักเราเลยเหรอวะ ที่เขาบอกว่าเราดีเราน่ารักอะไรเงี้ย แต่เขาไม่เคยรักเลยใช่ไหม เขายัง ยังจมอยู่กับความรักครั้งเก่านู่นนั่น คุณน่ะก็หมด หมดกำลังใจอะที่จะสู้ต่อในความสัมพันธ์ เพราะคำพูดเขาอะ ที่เขาบอกว่าเขายังรักคนเก่า เขายังอะไรเงี้ย คุณก็รู้สึกว่าโอเค งั้นคุณก็ไม่รู้จะคุยอะไรด้วย ไม่รู้จะพยายามไปทำไม เพราะคุณเอาชนะใจเขาไม่ได้อยู่ดี เพราะในใจเขามีอีกคนหนึ่งอยู่ energy คุณน่ะ คุณไม่ได้ move on จากเขานะ คุณแค่ไม่รู้จะคุยอะไรกับเขา เพราะคุยไปมันก็เจ็บอะ เวลาเห็นหน้าเขา มองหน้าเขา คุณก็รู้สึกเหมือนกับ คนคนนี้ไม่เคยรักเราเลยเนาะ รักแต่แฟนเก่า อย่างเงี้ยค่ะ มัน มันเป็นความรู้สึกเจ็บปวดอะ อืม ตัวเขาเองอะ เมื่อเห็นคุณเงียบ เขาก็เงียบใส่เหมือนกัน คือเขาเองก็ไม่ได้มีคนอื่นนะ ตัวคุณเองก็ไม่ได้มีคนอื่น แต่คุณน่ะพยายามนะที่จะไม่นั่งร้องไห้เฉยๆ พยายามที่จะแบบฮีลใจตัวเอง พยายามที่จะลุกขึ้น แล้วเดินอีกครั้งนึง เดินต่อไป ไม่ได้แบบไปมองหาความรักใหม่หรืออะไร แต่คุณรู้สึกว่าจะให้คุณจมอยู่กับความเศร้าไปตลอด สองสาม เดือนคุณก็ไม่ไหวอะ เดือนนึงก็เต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่าโอเค เราต้องลุกขึ้นวางแผนใหม่ คุณอาจจะย้ายที่ทำงานย้ายประเทศไปเที่ยวต่างประเทศย้ายที่อยู่เพื่อเปลี่ยนมูดตัวเองเปลี่ยนบรรยากาศตัวเองให้รู้สึกดีขึ้นนะคะ ในขณะที่ตัวเขาอะเขาไม่ได้มีคนอื่นเลยนะ หลังจากที่แบบคุณเงียบไปเขาก็ไม่ได้เปิดใจให้ใคร คนเก่าเขาก็ไม่ได้กลับไปหานะคะ และเหมือนเขาค่อยๆรู้ตัว เขาใช้เวลานานนะ เป็นคนธาตุลมเนาะ ใช้เวลานานในการรู้ตัวว่า สิ่งที่เขาพูดอะมันเหมือนก็พูดไปงั้นน่ะ พูดในสิ่งที่คิดว่าจะเป็น พูดในสิ่งที่ ตัวเขาอะคิดว่าเขายังรักคนเก่าๆอยู่แหละ คิดว่าตัวเองอะไม่พร้อมมีแฟนแหละ ก็ ก็ตอนนั้นอะคิดแบบนั้นเลยพูดแบบนั้น นะคะ แต่ตอนเนี้ยพอคุณเริ่มหายไปจริงๆอะ เค้กมองว่าใช้เวลาหลายเดือนเหมือนกันนะ ที่คุณหายไปแล้วเงียบไปจากเขา แล้วเขาถึงได้รู้สึกว่า คุณหายไปจริงๆว่ะ คุณไม่อยากพยายามเอาชนะใจเขาแล้ว คุณเงียบไปแล้ว คุณไม่ได้ถามให้เขาไปเป็นแฟนคุณ คุณไม่ได้สร้างความลำบากใจอะไร ไม่ได้กดดันอะไรเขาด้วย อย่างเงี้ย แล้วมันก็ย้อนกลับมาที่คำเดิม เขาก็พูดว่าแบบเหมือน เออ คุณหายไปจริงๆว่ะ อย่างเงี้ย ซึ่งตัวคุณก็หายไปจริงๆเพื่ออะไร เพื่อที่คุณจะรักษาตัวเอง รักษาใจตัวเองอะนะคะ เขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้คิดถึงเรื่องของคุณ ในขณะเดียวกัน เขาก็คิดได้ว่าสิ่งที่เขาพูดไปว่าเขาไม่อยากมีแฟนอะ หรือสิ่งที่เขาพูดไปว่าเขายังคิดถึงคนเก่าๆอยู่ที่ไม่ใช่คุณอะนะ มันจริงเหรอ เขายังรักคนเก่าจริงเหรอ มันจริงเหรอว่ามันใช่เหรอ อะไรอย่างเงี้ย เขาพยายามจะหาคำตอบให้ตัวเองอะค่ะ ในระหว่างที่ เขาก็ไม่อยากคิดถึงคุณ แต่เขาก็คิดถึงคุณนะ เออ ในขณะที่ตัวคุณนะคะ เค้กมองว่าในระหว่างเนี้ยที่คุณเงียบๆกันไป คุณจะมีโอกาสได้เจอคนใหม่คนหนึ่งที่มีอายุแตกต่างจากคุณ อาจจะต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นด้วยก็ได้นะคะ แต่มีความแตกต่างกันแน่นอน คนคนนี้ที่คุณจะเจอเป็น Soulmate หนึ่งใน Soulmate ของคุณที่คุณต้องเจอ Soulmate เนี่ยเค้กเคยบอกแล้วเนาะ อาจจะหมายถึงครอบครัวเพื่อนสนิท ใครก็ได้ที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดี คนที่คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยค่ะ จะทำให้คุณน่ะ รู้จักคำว่าการเริ่มต้น รู้จักคำว่าความบังเอิญไม่มีในโลก รู้จักคำว่าการที่เราผิดหวังมาแล้วมันไม่ได้หมายความว่าเราจะรักใครอีกไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะทำให้คุณอยากเปิดใจ เห็นไหมว่าเขาเอาดอกไม้มาให้อ่ะ คุณน่ะไม่ได้ยื่นดอกไม้ที่คุณมีให้เขาทันทีนะ แต่คุณซ่อนไว้ข้างหลัง นั่นแปลว่าเขาสอนให้คุณได้รู้จัก การยับยั้งชั่งใจด้วย ให้ดูท่าทีของอีกฝ่ายก่อน อะไรประมาณนี้ด้วย ดังนั้นนะคะ คุณจะได้พบเจอคนคนนี้ที่เขาจะเข้ามาทำให้คุณน่ะ มีความหวังในเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่ง เปิดใจให้กับ คนดีๆ หรือความรักอีกครั้งหนึ่ง แต่อย่างที่บอกคุณถือช่อดอกไม้ไว้ข้างหลัง นั่นแปลว่าต่อให้คุณเจอคนใหม่ คุณจะยังไม่ได้ลืมคนเก่า และคุณจะยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกับคนใหม่ ยังไม่ได้แบบรีบร้อนอะไร เพราะที่ผ่านมา คุณก็เหมือนกับสะบักสะบอมอยู่เหมือนกันจากแผลเก่าเดิมที่คนนี้เคยทำไว้นะคะ พอเวลายิ่งผ่านไปนานเข้านานเข้าอ่ะ ตัวเขาอ่ะ เริ่มจะไม่รู้วิธีแหละที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ไม่รู้แล้วว่าจะเริ่มต้นคุยกับคุณยังไง เพราะเขาไม่รู้เลยว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ที่ไหนกับใคร มีแฟนหรือยัง นะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณพยายามที่จะ Work on yourself ทำงานเก็บเงินสร้างความมั่นคง หัดลงทุนหัดเก็บเงิน หันมาแบบศัลยกรรม หรือว่าดูแลตัวเองทำอะไรเพื่อตัวเองเยอะขึ้นมากๆนะคะ แล้วคุณก็จะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของตัวเอง นะคะ ตัวเขาค่อนข้างคิดมากแล้วก็เครียดหลายๆครั้งเนี่ย เขาคิดถึงคุณมากจนเก็บไปฝัน และในขณะเดียวกันถ้าคุณฝันถึงเขาทั้งที่เขาไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณไม่ได้พูดคุยกันเลย นั่นแปลว่าอะไร เขาเองคิดถึงคุณมากไง คุณเลยฝันถึงเขานะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณฝันถึงเขาแล้วคุณก็รู้สึกว่า เลิกรักไปแล้วนะ ไม่ได้สนใจแล้วอะไรเงี้ย คือคุณพูดอะนะว่าคุณเลิกรักไม่ได้สนใจแล้วทำไมคุณถึงยังฝันถึงเขาอยู่ ก็เพราะเขาคิดถึงคุณไง อืม เขาจะหาทางจนได้แหละ ในการกลับมาพูดคุยกับคุณ อาจจะ ติดต่อมาเพื่อบอกข่าวดีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับงานของเขา อ่า ติดต่อมาเพื่อเล่าให้ฟังว่าเออเขาจะไปเที่ยวประเทศนี้ เขาจำได้ว่าคุณเคยพูดว่าคุณอยากไปนะอะไรเงี้ย จะหาเรื่องมาคุยกับคุณจนได้นะคะ ตัวคุณก็คุยกับเขานะ เค้กเห็นว่าคุณก็ยิ้มนะตอนคุณเห็นข้อความเขา แล้วคุณก็เออสวัสดี ฮัลโหล เป็นไง เออ คุณก็คุยด้วยนะคะ เขาดีใจมากนะ ที่คุณตอบข้อความเขายังไม่ได้บล็อกเขา เออ แต่มันเป็นเรื่องของอนาคตใช้เวลานานนะคะ กว่าคนคนนี้จะยอมแบบ หาข้ออ้างได้ ที่จะติดต่อมาหาคุณเพื่อพูดคุย แล้วคุณก็ยังคุยกับเขาด้วยนะคะ ตามไพ่ ตัวเขาเนี่ยค่ะ เก็บเรื่องอะไรหลายๆอย่าง ไว้ในใจ ไว้ในความรู้สึก ดังนั้นถ้าเขาส่งข้อความมาแบบเยอะๆ เป็นสิบข้อความเป็นพารากราฟอะไรอย่างเงี้ย เป็นเหมือนข้อเรียงความอะไรเงี้ย ก็อย่าแปลกใจ มันเป็นสิ่งที่ เขาอยากเล่า อยากบอกให้คุณรับรู้ ให้คุณได้ฟัง คุณอาจจะรู้สึกว่า เราจะต้องตอบอะไรกลับไปเนี่ย เขาติดต่อกลับมานี่คือต้องการอะไรอะ แค่อยากอธิบายเหรอ ในสิ่งที่มันผ่านมา แค่อยากพูดความรู้สึกเหรอ ในสิ่งที่ที่เมื่อก่อนเขาไม่เคยแคร์ แล้วมาแคร์ตอนนี้เนี่ยนะ คุณจะรู้สึกแบบอืม แล้วเราต้องตอบอะไรตอบกลับไปวะ เพราะเวลามันผ่านมานานแล้ว แต่อยู่ดีๆเขาก็วนกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันเลยทำให้คุณ คุณไม่ได้อึดอัดนะ แต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะพูดอะไรตอบกลับไป ให้เขาแบบ เขาอุตส่าห์พูดมาตั้งเยอะอะ เออ แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะต้องตอบอะไรกลับไป ถ้าคุณตอบสั้น เขาก็อาจจะรู้สึกแย่ แต่ถ้าคุณตอบยาว คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะพิมพ์ว่าอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม คุณจะรับรู้ได้ ว่าเขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณ และตัวเขาจะแสดงออกให้รู้เลยว่าเขาพร้อมนะ ที่จะเปิดใจ พร้อมที่จะรัก พร้อมที่จะลองศึกษาดูใจกับคุณนะ ในตอนนี้เขาพูดแล้ว คุณจะรู้สึกแบบ อืม เหรอ <laughs> มันไม่ใช่ว่าคุณน่ะมีใจให้คนใหม่ไปแล้ว แต่มันคือ คือคุณรู้สึกว่าคนใหม่ก็โอเคแหละ แต่คุณก็อาจจะมองเขาเป็นเพื่อนพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ได้รักจริงจัง กับคนนี้เขาก็ทำไว้เยอะ ถามว่าต่อให้คุณไม่ได้นั่งร้องไห้กับเรื่องเก่าๆ แต่ถามว่าคุณลืมไหมอ่ะ มันลืมไม่ได้หรอก มันเป็นแผลใจอ่ะ ตัวคุณก็เลยเหมือนกับโอเค เขาเข้ามาเขาทำดีด้วยใช่ไหม คุณก็เออโอเค ไม่ได้ปฏิเสธ แต่คุณไม่ได้ตอบรับ เขาอยากคุยด้วยใช่ไหม คุณคุยด้วย เขาอยากชวนไปกินข้าว คุณ ถ้าคุณว่างคุณก็โอเคไป อะไรอย่างเงี้ย คือคุณก็เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเยอะเหมือนกันนะนะคะ แต่คุณยังไม่อยากรีบกระโจนเข้าไปรักเขา หรือว่า กลับไปตัดสินใจรักเขาเลย เป็นแฟนกันเลย คุณรู้สึกว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันก็สอนคุณเยอะเหมือนกัน ดังนั้นน่ะ จากหน้าไพ่อ่ะ คุณเลยเหมือนกับอยากให้เวลาเป็นเครื่องช่วยพิสูจน์ ว่าการกระทำของเขามันเชื่อได้จริงๆ มันเป็นเรื่องจริง มันไม่ใช่แค่วันนี้อยากคืนดีพรุ่งนี้ไม่รักแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเค้กรู้สึกนะว่า คุณไม่ลืมประโยคที่เขาเคยพูด ที่บอกว่าเขาบอกคุณว่าเขายังรักคนเก่าอยู่ หรือเขาไม่อยากมีแฟน คุณไม่ตรงสเปคเขาอะไรเงี้ย คุณไม่ลืมประโยคเหล่านั้นเลย จำจนทุกวันนี้ตามหน้าไพ่อะ เขาอะรู้สึกนะว่าคุณน่ะเปลี่ยนไป เขาก็สงสัยด้วยว่าคุณมีแฟนหรือยัง หรืออะไรทำไมเขาชัดเจนขนาดนี้ ดีกับคุณขนาดนี้ในตอนเนี้ย คุณถึงยังแบบยังปิดกั้น ยัง ไม่เปิดใจให้เขาเต็มที่ เวลาจับมือเวลากอดก็ ไม่ได้ไม่ได้ให้เขาแบบเต็มร้อยอะค่ะ เขารู้สึกนะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เครู้สึกว่าคุณน่าจะคุยกับเขาตรงๆ หรือบอกเขาไป หรือแสดงออกแบบที่คุณรู้สึก คุณอยากทำแค่ไหน คุณก็บอกเขาแล้วคุณก็ทำแค่นั้น อย่างที่บอกว่าเขาคุยมาคุณก็คุยตอบ แต่ถ้าคุณไม่อยากทำคุณก็จะไม่ทำ คุณจะไม่บังคับตัวเอง เหมือนกับ ที่ผ่านมาคุณอาจจะยอมเขาเยอะ เป็นคนวิ่งไล่ตามเขา เป็นของตายของเขาอะไรเงี้ย เพราะคุณรักเขามากแบบไม่มีสติ สติก็มีแต่มีน้อย เออ เพราะเมื่อก่อนรักแล้วก็หลง แต่พอมันผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะอะ แล้วคุณก็ได้เจอ Soulmate คนนั้นอะที่เค้กบอกว่าคุณเจออะ นั่นแหละ เขาจะช่วยให้คุณทั้งหมดทั้งมวลช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น รักอย่างมีสติ รู้จักปฏิเสธ รู้จักตอบ yes ตอบ no อะไรเงี้ยค่ะ เขาอะก็เลยรู้ว่า เออ คุณน่ะมีนิสัยที่เปลี่ยนไปแล้วนะ ไม่ได้เป็นเด็กเหมือนเมื่อก่อนแล้ว หรือไม่ได้งี่เง่าแล้ว แล้วเขาก็รู้สึกว่า มันมีทั้งข้อดีข้อเสียที่คุณเปลี่ยนไปแบบนี้ เพราะเขาควบคุมคุณไม่ได้ และอีกอย่างคือเขาต้อง ทำดีสม่ำเสมอจริงๆ เขาถึงจะได้ใจคุณกลับมา ไพ่ ใบสุดท้ายนะคะ เจ็ดถ้วย อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยว่า เขาต้องทำดีสม่ำเสมอจริงๆ เขาถึงจะได้ใจคุณกลับมา และเขาต้องไม่แบบมีตัวเรื่องตัวเลือกคุณ เขาต้องมีคุณคนเดียวอะ เออ แล้วก็เค้กรู้สึกว่าการสานสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่จริงจังจะเริ่มจากจุดนี้แหละนะคะ สัมพันธ์ สัมพันธ์ที่จริงจังนี้ระหว่างคุณกับคนเก่าคนนี้เนี่ย จะมีการเกิดขึ้นหรือเริ่มต้นแบบซีเรียสจริงจังคือจากจุดนี้เลย จุดที่เขารู้ว่าคุณไม่เหมือนเดิมแล้วนะ แต่คุณน่ะให้โอกาสเขา ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณให้โอกาสเขาก็จริง แต่ถ้า คุณมั่นใจว่าคุณรักคุณจะไปต่อแน่นอน แต่ถ้าคุณมั่นใจแล้วว่าคุณหมดใจแล้วไม่ได้รักแบบนั้น รักเขาแบบพี่ชายน้องชาย รักเขาแบบเพื่อน คุณก็จะเหมือนกับบอกเขาไปตรงๆว่าเขาเปิดใจให้คนอื่นได้นะ ไม่ต้องไม่ต้องกักตัวเองอะไว้ให้คุณแค่คนเดียว อะไรอย่างเงี้ย เครู้สึกว่าเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์นี้ของคุณกับเขาอีกครั้งแบบจริงจังนั่นเองนะคะ ถามว่าเมื่อไหร่ ตามหน้าไพ่เนี่ย ถ้าตอบตรงๆก็จะเป็นเดือนมีนา เมษาสิงหาพฤศจิกายนนะคะ หรือว่าภายในเจ็ดเดือน นะคะ จากวันนี้ที่คุณได้ฟังคลิปนี้นะคะ ก็ลองดูไพ่หมดแล้วเนาะ เรื่องราวก็ประมาณนี้ในวันนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ